สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายไปทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บองດໍา อินดี้นะครับ อีกหนึ่งเจ้าครับวันนี้นะ ได้มาเยี่ยมมาชมพี่น้องเครื่องเสียงทาง บ้านขามวันนี้โรงงานที่บ้านขามครับบ้านขามตำบลตำบลอะไร
ตำบลตาเสาครับ
ตำบลตะเสาสวัสดีจุกะ
สวัสดีครับ
<laughs> รายงานตัวหน่อยสิ ชื่อ
ใน ชื่อเจตครับชื่อเล่นชื่อเจตครับ
อ่ะ ครับผมทีมงาน
ทีมงานวีรพงษ์ซาวด์ครับ
อยู่บ้านนี้มาเลยเลยไหม
ครับอยู่บ้านนี้เลยครับบ้านมะขาม
โอ้ ไหนไหนที่ไหนได้ข่าวว่าทีมงานอยากเจอผมนี่
นู่นครับเสื้อแดงเลยครับ
ไหนคนไหนคนนี้บ่
ครับ
<laughs> เอ้าทำไมหนีกล้องอะอยากเจออยากเจอผมนี่ทำไมหนีกล้องอะ <laughs> พากันไปเอฟอะไรข้างเสาเดี๋ยวนะ
เจออยู่บ้านห้วยสำราญ
นี่ห้วยสำราญใช่ไหม
ครับบ้านรถแอร์เซิงอีสาน
อ๋อยังไม่ได้ลงคลิปให้เลยนะ
ยัง
เดี๋ยวรอก่อน
ไม่เห็น
รอคิวลงให้ก่อน
ครับ
วันนี้ลงงานบวชงานบวชเอ้ยงานอะไร
งานแต่งครับ
อ๋องานแต่งโอ้วิ่งมุมหมด อันนี้บ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาว
บ้านเจ้า
เจ้าบ่าวบ้านเจ้าบ่าว
อำเภอบ้านด่าน
อ๋อทะลุไปนี่
ครับไปทางบ้านด่าน
บ้านอะไรอ่ะบ้านเจ้าสาว
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่งวันที่
แต่งวันที่เจ็ดตอนเช้าครับ
วันที่เจ็ดวันนี้อ่ะวันที่เจ็ดตอนเช้าเนาะ
ครับ
มาเล่นเครื่องเสียงนานยังนี่
คุย นานแล้วครับ
กี่ปี
ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับ
สมัยเรียนอะตอนไหนอะสมัยเรียน
ตั้งแต่ป หก เลยครับ
ปหก
แต่ว่ามามีจริงๆจังๆก็คือช่วงหลังๆนี่แหละ
อ่ะตอนตอนปหกเป็นชุดไหนดอกลำโพงยี่ห้ออะไรจำได้ไหม
มัน ว่ามันเป็นในเหมือนดอกสิบห้านิ้วอย่างเงี้ยครับ
เออ
ประมาณบอกไอ้พวกนาโนวาสมัยแต่ก่อนครับ
พอแต่ก่อนนะ
ครับสี่ใบแค่นั้นเลยครับ
สี่ใบ
ครับ
แล้วเสียงกลางล่ะ
เสียงกลางก็จะเป็นสิบสองนิ้วครับทั่วไปครับ ไอ เอ็ม เอส ครับ
แต่ก่อนสมัยนั้นมันก็พวกนั้นมันฮิตเนาะ
ครับฮิตมากเลยครับ
มันไม่มีตัวเลือกเหมือนปัจจุบันเนาะ
ครับพอหลังๆมาก็พี่ชายก็มาปั่นหัวว่าเอาสิบแปดนิ้วดีกว่าก็เลยเล่นมาเลย
เออ เออ
ตั้งแต่นั้นมาเลย
ก็เป็นสิบแปดนิ้วเลย
ครับแต่ว่าก็ซื้อขายซื้อขายแบบเนี้ยครับ
อ๋อ
เหมือนลงอะครับ
เออลองลองผิดลองถูกเขาเรียกว่าลองลองหาจนเจอไอ้ที่เราชอบ
ลอง ครับ ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราถ้าเราแบบว่าเออรู้สึกว่ามันเบื่อแล้วเราก็ปล่อยออกไปเนาะ
ปล่อยครับนั่นแหละ
ก็เปลี่ยน
คือเอามาลองเฉยๆอะครับ
อ่า มาปัจจุบันเป็นผี
มีแค่หลังครับ
ผีกระแทกหลังทำไมมาจบมาทุกทุกวันนี้มาจบที่สุดนี้
ใจมัน บอกไม่ถูกครับมันเปิดเพลงลูกทุ่งเสียงมันนิ่ม
เปิดเพลงลูกทุ่งเสียงมันนิ่ม
ครับมันมาฟังสบายหู
มันฟังสบายหูใช่ไหม
ครับ
อันนี้ปัจจุบันเป็นดอกของอะไร
ของ Challenger พันสองสี่ดอกครับ
Challenger พันสองสี่ดอก
ครับไอ้ส่วนไอ้สองใบนี้ก็จะเป็นเหมือนอะไร P-Audio ครับรุ่นเก่าไอ้ตูดเหลืองครับพันพันบาท
อ๋อพีโร่รุ่นเก่าตูเหลือง
ครับ
มีทั้งหมดกี่ใบจัน
ทั้งหมดมีแค่หกใบ
หกใบหกใบเท่านี้เนาะ
ครับ ครับ
แชมป์เลย หกใบ เสียงกลาง
เสียงกลางของ ไอ้อเมซอนช่างบอง ช่างเรา
อามี อ๋อมีส่วนของช่างบอมใช่ไหม
ครับ
ของช่างบอมช่างบอมทำให้
ครับผม
ดอกลำโพงล่ะดอกเสียงกลาง
ดอกเป็นในสามร้อยเอสครับทั้งหมดเลย
สาม สามร้อยเอสสองดอกไอ้ตู้ละสองดอก
ครับ
ก็คือแปดแปดดอก
แปดดอกครับ
แล้วก็เสียงแหลมล่ะจ้ะ
เสียงแหลมจะเป็นในตองตองแปดกับนาโนวาผสมกันครับ
อ๋อต้องไปกันนาโนวาผสมกัน
ครับอย่างละสี่ดอกครับ
อย่างละสี่ดอกเนาะ ทีมงานวีรพงษ์ซาวครับผมนะครับนี่อ่ะนี่เบอร์โทร ดูไว้ใครจะได้เครื่องเสียงไปประดับงาน วันนี้เดี๋ยวดูข้างหลังหน่อย เอ้าใช้รถคันนี้ขนมาบ่
ครับ
ไม่เอาไปจอดบ้านบ่
จอดไว้นี่แหละครับไว้จอดนอนครับ
จอดไว้นี่เลย อันนี้เบสขับข้างละกี่ใบ
ข้าง ข้างละสามใบครับ
ข้างละสามเลย
ครับ
แล้วเสียงกลางละจาน
เสียงกลางก็มันจะเป็นไมโครเทคครับ channel ละดอกเอ้ย channel ละใบเลยครับ
channel ละใบเลยอ๋อเป็นสี่ channel เนาะ
ครับ
อ่าฮะ ทั้งหมดที่มีก็ประมาณนี้
ครับ แบบบ้านๆครับ
บ้านๆ
จัดตามงบครับ
อุ้ยเสาหลักไฟหลักนี่ต้องไปเพิ่มเป็น up เป็นสามหลอดได้แล้ว
ครับแต่ว่ามัน
มันจะได้สวย
มันก็มีเยอะอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้เอามาหมดครับเจ้าภาพบอกว่าเอาแบบสมน้ำสมเนื้อครับ
อ๋อ <laughs> อ่ะเซตนี้รับงานเท่าไหร่
เซตนี้ทำงานแถวบ้านคือละสองพันห้าครับ
คืนละสองพันห้า
ครับแต่เริ่มเริ่มต้นที่คือละสองพันก็ได้ครับอยู่ที่ตามงบเจ้าภาพ
อ่า แต่ว่าถ้าถ้าไปออกนอกพื้นที่คุยกัน
ครับคุยกันแค่
คุยกันก่อนเนาะ
ครับคุยแค่ค่ารถแค่นั้นแหละครับ
ว่าราคามันพอเออเออ
คิดตามค่าระยะทาง
แต่ ที่บ้านคือชุดนี้ก็คือสองพัน สองพันห้าต่อคืน
ครับเริ่มครับ
ก็คือถ้าสองคืนก็ สี่พัน ห้าพัน
ครับแต่ก็ลงได้อยู่ครับแล้วแต่เจ้าภาพจะโตหรือไม่โตครับผมก็ลงให้ครับ
อ่า อ่า <laughs> มีมีเครื่องเยอะไหมบ้านเรา
มีหลายเจ้าอยู่ครับแต่ว่าวันนี้ออกงานแค่เจ้าเดียว
จริง อ่ะจริงมีกี่เจ้าในในบ้านเนี้ย
เยอะอยู่ครับมีของชุมชน ก็ของในหมู่บ้านนี่ครับ
อืม
ประมาณสี่เจ้า
วู้
แต่ไม่มีเจ้าใหญ่นะครับเต็มที่ก็แปดคูณแปดครับ
แล้ว แปดคูณแปด
ครับ
อ๋ออ่ะนี่บ้านเจ้าบ่าวครับผม วันที่เจ็ดก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว มาดูคุ้มพลังดีกว่า
ลำบากครับ
อ่าอ่ะแนะนำไปยืนแนะนำเลยตัวไหนใช้อะไรมั่งเอา
นี่ก็
มิก
ครับ
มิกเป็นของ
ซา
สาวเบส
ซาเบตครับสิบสองช่องครับ
สิบสองช่องอ่ะมาเนี่ยตัวบน
ตัวนี้ก็จะเป็น เอส ห้าร้อยครับครับ
ขับ
นี่ครับมอนิเตอร์
มอนิเตอร์เนาะ
ครับมอนิเตอร์สร้างแล้วก็ สี่ channel นี่ก็จะเป็นขับเสียงกลางครับ channel ละดอก
อ่า นี่ชนิดขับกลาง
channel ละ
channel ละใบเลยครับผมอ่ะ modify
มีไฟขับเบสครับข้างละสามใบ
ขับเบส ข้างละสามใบอิ่มไหมตัวนี้
ก็
เหมือนใหม่เลยดิจานซื้อมาใหม่เหรอ
ไม่ครับแต่แปลงมาเลยครับให้เขาใส่พัดลมให้เลยเป็นพัดลมสี่ตัวครับ
เอาแต่ก่อนมันพัดลมกี่ดวง
มันจะมีพัดลมแค่สองตัวครับ
อ่า
ต้องดูข้างหลังมัน
อะไรทำไมถึงแปลงมันมันระบายอากาศไม่ทันบ่
มันเขาเรียกอะไรสมัยแต่ก่อนเขาเรียกพัดลมเทอร์โบครับก็เลยสั่งมามาแบบนี้เลยครับ
อ๋ออันนี้เราเราใส่ข้างนอก
ครับเพิ่มคือเพิ่มมีสองตัวครับ
อ่าแต่ของมันของมันจริงๆคืออยู่ข้างในใช่ไหม
ครับข้างในแค่สองตัวแค่นั้นครับ
อ๋อ
มันช่วยระบายความร้อนครับ
อันนี้คือดึงออกใช่ไหม
ครับ
ดึงลมออกใช่ไหม
ครับให้ช่วยดูดออกครับ
อืมอืมอืมอ่ะโอเค แล้วก็จะมีพวกอะไรนะ อี คิว ของ ดี บี เอ็กซ์
ดี บี ครับ
ครับแล้วก็ Cross ดี บี เอ็กซ์
ครับ
เล่นสองทาง
สองทางครับ
สองทางเนาะ Network Network ในตู้เสียงกลางของอะไร
ของเมเจอร์ครับ
ของเมเจอร์เลย
ครับ
โอ้เจ๋วเลย ฝากไว้ด้วยครับน้องอีกหนึ่งทีมงานครับผมวีรพงษ์ซาว อ่า ศูนย์ เก้า สาม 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 เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เฟซบุ๊ก วีรพงษ์ ทะ ทะเกิงระทะเกิงสุขใช่ไหม
ถ้าถ้าเกินสุดครับ
ทะเกิงสุขนะครับวีรพงษ์ทะเกิงสุขนะครับซูมก่อน ติดต่อได้ครับผมน้องอยู่บ้านขามตำบลตะเสาอำเภอห้วยราชจังหวัด บุรีรัมย์ครับพี่น้องนี่ครับ
รับงานทั่วอาณาจักรเลยครับ
รับงานทั่วราชอาณาจักรให้แต่มี
ครับ
ให้แต่มีค่าน้ำมัน
ครับเฮ้ยคุยกันลงตัวไปหมดเลยครับ
จริงเหรอ
ครับ ไม่เลือกงาน
เอา
ไม่อยากจนครับ
กระผมมาชุดหกคูณหกครับนะครับเอ้ยหกเอ้ยเออหกคูณแปดวู้พูดผิดพูดถูกนะผมนะหกคูณแปด เรื่องราคาก็ติดต่อสอบถามน้องนะครับได้นะครับผมนะครับอ่ะ พร้อมลองเสียงยัง
พร้อมแล้ว
ไหนจะเปิด sound อะไร
เออ นี่ครับ
เอาจัดมา ฟังระบบเสียงของวีรพงษ์ซาวครับผม
ប្រពន្ធរណានាងអើយមកណៅជុំបាងជួបគ្នាម្ដងម្ដងកមុំបងឬនាងប្រពន្ធគីប្រាប់បងថាមិនមានប្តីស្រីណាស្រីនាងណៅខ្លួនតទីកមុំបងឬនាងប្រពន្ធគីឬនាងមានប្តីប្រពន្ធរណានាងអើយមកប្រាប់ស្លាញ់បងโทรศัพท์មករួបងវេលាយប់មិនថាវេលាថ្ងៃបងតនេងមែនទេននាងនៅថាទីឬនាងមានប្តីនាងប្រាប់ឲ្យបងเข้าใจនាងមានប្តីហើយរអើយនាងប្រពន្ធរណានាងអើយធ្វើអូយបងស្លាញ់បងដកខ្លួនមិនចាញ់ដេញក្រោយថានាងមានប្តីពីដើមនាងមិនប្រាប់រមាច់ពីដើមនាងមានអនយាយដេញក្រោយថានាងមានប្តី ប្របងស្លាញ់ស្រីហេប្រពន្ធរណានាងអើយជប់ប៉ុណ្ណេះផោស្រីអូយលបទៅរូបដៃក៏មិនអូយមានកម្មចាប់ខ្លួនជាតិនេះមានកម្មស្លាញ់គ្នាមិនបានទេអូនក៏មិនអូយមានកម្មចាប់ខ្លួនអូយនាងហក់ទៅរកកូនរូបដៃប្រពន្ធរណានាងអើយធ្វើអូយបងស្លាញ់បងដកខ្លួនមិនចាញ់ដេញក្រោយថានាងមានប្តីពីដើមនាងមិនប្រាប់រមាច់ពីដើមនាងមិនអនយាយដេញក្រោយថានាងមានប្តីប្របងស្លាញ់ស្រីហើយប្រពន្ធរណានាងអើយជប់ប៉ុណ្ណេះផោស្រីអូយលបទៅរូបដៃក៏មិនអូយមានកម្មចាប់ខ្លួនជាតិនេះមានកម្មស្លាញ់គ្នាមិនបានទេអូនក៏មិនអូយមានកម្មចាប់ខ្លួនអូយនាងហក់ទៅរកកូនរូបដៃ
ยะมึงเกรอเลย เสียงดีครับพี่น้องครับ เอาจวดไปจาน
เชเชอ บองเอ้ยเนียงเนาจำเนอ เด็กสดับทำเล សាទមាត់វែញងអោរួគូសាទមេបកំលើចង្គួឃើញលលួគេត្រុលជួគ្រូដូចស្រីនាងក្រមុំយ៉ាលរងាធំនាងដេយ៉ាតគូបងអើយលឺសលេងនាង
อ้าว <laughs> ไม่ใช่หม้อมันไปแล้วบ่ โอ้
เฮ้ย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 แม่เว้ยเริ่มจำโกนกระหม่อมน้อง ប្រវែកពួងលើកលចកូនប្រវាងហែងទិកាផងឬមកមានថ្មីចាត់នាងស្រីគឺដល់តែបងច្រើនឆ្នាំចង់ឃើញមុខផងក្រមុំស្រីយ៉ាងគឿនបងលែហើយបងអើយលឺសលេងនាងអើយឲ្យបងឆាប់មកប្រោះបងនៅឯណាចាត់ស្រីងើទាំងស្រែកហៅរួឃើញសញ្ញាអើយស្រីឆ្នាំថ្មីពីគវៀលក្របីគូប្រវែងពួងលើកលចកូនប្រវវែលទិកាធងឬមកមានថ្មីចាត់នាងស្រីគឺដល់តែបងច្រើនឆ្នាំចង់ឃើញមុខផងក្រមុំស្រីយ៉ាងគឺបងម្លេះហើយបងអើយលឺសលេងនាងអើយឲ្យបងឆាប់មកប្រោះបងនៅឯណាចាត់ស្រីងើទាំងស្រែកហៅរួឃើញសញ្ញាអើយស្រីពីអញ្ញាយពីខ្វៀលក្របីគូ
ใช้หม้อดึงไฟไหม
นี่ครับสามสิบแอมป์
สามสิบแอมป์
ครับ
มัน
นี่
มันเป็นเพราะอะไรจานมันเหมือนเบสมันวูบอะ
ไฟมันตกครับ
ไฟตกใช่ไหม
ครับมันดับไปหมดเลยครับ
อืมผมว่าอยู่เพราะเสียเบสเบสมันบางทีมันวูบวูบไปนิดนึง อ่ามันก็เลย
ถอยเสียงลง
อืม น่าจะไฟไม่พอครับพี่น้องนะครับ
นี่ครับ
อ่าเอาแล้วไอไอตัวไมค์มันเสียบ่
ไม่เสียครับดูดูกับตัวนี้เอาครับแต่ซื้อมาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
ครับส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้
โอ้สองสี่หกผมว่าตัว Modify น่าจะกินไฟอ่ะเพราะเบสมันวูบนิดนึงไม่เป็นไรหรอกอ่ะระบบเสียงก็ถ้าไฟพอมันก็จะไม่มีปัญหาหรอกครับพี่น้อง
ครับ
ที่มันลักษณะมันฟังแล้ววูบวูบนี่คือคือเรื่องไฟกระแสไฟไม่พอนะครับเอามีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเอาไม่ให้เขาติดต่อเครื่องเสียงเหรอ
ก็ตามเบอร์โทรเลยครับ
เอาบอกมา
ศูนย์เก้าสามสามสามเก้าศูนย์เจ็ดแปดครับชื่อเจตครับ
Facebook Facebook
เฟซบุ๊กชื่อวีรพงษ์ทะเกิงสุขครับ
วีรพงษ์ทะเกิงสุขนะครับ
ครับ
อ่าพิมพ์ไปเลยเดี๋ยวผมซูมให้ก่อนละกันนี่ครับตามนี้ครับผมนะพี่น้องชัดไหมอ่านี่ Facebook ตามนี้ติดต่อเครื่องเสียงของน้องเขาได้ตามนี้อยู่บ้านขามตำบลตะเสาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับอีกหนึ่งเจ้านะครับหกคูณแปดครับเล่นด้วยใจรักนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะตั้งแต่สมัยเรียน
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับมาถึงปัจจุบันนี้ก็มีชุดนี้ก็ถือว่า
เก็บทีละนิดครับ
ถือว่าโอเคนะฮะถือว่าโอเคที่ยังมีใจรักในเครื่องเสียงอยู่เก็บเล็กผสมน้อย
ครับซื้อทีละนิด
เอาแล้วทำงานอะไรปกติ
แต่ก่อนก็ทำงานส่งเฟอร์นิเจอร์ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วครับ
ไม่ได้ทำแล้วเลี้ยงวัว
ครับเราเราไปทหารอย่างเดียวเลยครับ
เอาติดทหาร
ครับได้ใบแดงครับผลัดสองครับ
โอ้ ไปผลัดไหนนี่
ผลัดสองครับไปพ
ผลัดสอง
ฤศจิกา
พฤศจิกา
ครับ
สองปีถึงไหมถึงสองปีไหม
น่าจะถึง
อ่าติดทหารแล้วเอาเครื่องแล้วใครดูแลทีนี้
มีน้องชายครับ
มีน้องชายดูแลอยู่
ครับ
อ่ะโอเคถ้างั้นลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับไหนทีมงานนะไม่ออกกล้องบ่
อาย
โอ้นู่นดูครับเอา bye bye หน่อยเอาไปแล้วสวัสดีครับเออทีมงานอายกล้องครับอยากเจอตัวบองดำครับแต่ไม่กล้าออกกล้องนะครับ